การศึกษาเป็นเรื่องใหญ่และสำคัญยิ่งของมนุษย์ คนเราเมื่อเกิดมาก็ได้รับการสั่งสอนจากบิดามารดา อันเป็นความรู้เบื้องต้น เมื่อเจริญเติบโตขึ้น ก็เป็นหน้าที่ของครูและอาจารย์ สั่งสอนให้ได้รับวิชาความรู้สูง และอบรมจิตใจให้ถึงพร้อมด้วยคุณธรรม เพื่อจะได้เป็นพลเมืองดีของชาติสืบต่อไป พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ข้าพระพุทธเจ้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 เป็นหนึ่งใน 4 เขตพื้นที่การศึกษาของจังหวัดมหาสารคาม ตั้งอยู่ที่อำเภอโกสุมพิสัย จุดกึ่งกลางของภาคอีสาน หรือที่เรียกกันว่า สะดืออีสาน เรามีภารกิจหลักในการกำกับดูแล ส่งเสริมสนับสนุนการให้บริการการศึกษาขั้นพื้นฐานใน 4 อำเภอคือ 1. อำเภอโกสุมพิสัย 2. อำเภอเชียงยืน 3. อำเภอชื่นชม 4. อำเภอกุดรัง และครอบคลุมพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ 1,497 ตารางกิโลเมตร 34 ตำบล 481 หมู่บ้าน ปัจจุบันมีโรงเรียนในสังกัด 145 โรง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก 95 โรงเรียน ขนาดกลาง 48 โรงเรียน ขนาดใหญ่ 2 โรงเรียน จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนในวัยการศึกษาภาคบังคับ 17,077 คน ข้าราชการครูและบุคลากรในสถานศึกษา 1,544 คน และมีบุคลากรปฏิบัติงานในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอีกจำนวน 65 คน ภายใต้การบริหารงานของดร.ศุภชัย ศรีหาใต้ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีวิสัยทัศน์ในการปฏิบัติงานร่วมกันดังนี้ สร้างคุณภาพผู้เรียนให้เป็นคนดี เก่ง มีความสุข สู่สังคมอนาคตที่ยั่งยืน และมีพันธกิจหลักดังนี้ 1. ส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศของผู้เรียนให้มีสมรรถนะตามศักยภาพ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีสมรรถนะตามหลักสูตร และทักษะที่จำเป็นต่ออนาคตในศตวรรษที่ 21 2. พัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความเชี่ยวชาญในการจัดการศึกษาที่ตอบสนองทิศทางการพัฒนาประเทศ 3. พัฒนาสถานศึกษาและระบบบริหารจัดการศึกษาทุกระดับให้มีความปลอดภัย และสถานศึกษาสามารถจัดการศึกษาเพื่อเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4. เพิ่มโอกาส ความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำ ให้ผู้เรียนทุกคนได้รับบริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม 5. พัฒนาระบบบริหารจัดการของหน่วยงานในสังกัดให้มีประสิทธิภาพ และประสิทธิผล เหมาะสมกับบริบท จากการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมา เรามีผลงานและรางวัลที่ภาคภูมิใจดังนี้ มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ 2565 ได้คะแนน 97.18 อยู่ในระดับ AA มีผลการติดตามและประเมินผลการบริหาร และการจัดการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตามตัวชี้วัดแผนปฏิบัติราชการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ 2565 ได้คะแนนเฉลี่ย 4.86 อยู่ในระดับดีเยี่ยม รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ประจำปีการศึกษา 2565 ระดับภูมิภาค ได้รับรางวัลระดับดีเด่น มีสถานศึกษา ครู นักเรียนและบุคลากร ได้รับรางวัลระดับชาติดังนี้ รางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบกอวอร์ดครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2564 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ส่งเสริมการใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม ระดับปฐมวัย โดยว่าที่ร้อยตรีวิวัฒน์ค่ามาก ครูโรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ลูกจ้างยอดเยี่ยม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยนายสิครินทร์แสนทา นักจิตวิทยาประจำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับประถมศึกษา โดยนายลิขิตกาลีพล ครูโรงเรียนบ้านหัวนาคำโนนสมบัติ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานด้านดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับขยายโอกาส และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ระดับขยายโอกาส โดยโรงเรียนบ้านหนองซอน รางวัลครูดีในดวงใจประจำปีพ.ศ. 2564 โดยนางสาววันนีแสนคำพา ครูโรงเรียนบ้านหนองกุงวันดีประชาสรรค์ รางวัลเสมาพิทักษ์ประจำปีงบประมาณ 2565 จากกระทรวงศึกษาธิการ โดยนายบรรณกรกงภูธร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทับม้าดอนหันแหวงวิทยา รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น ที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศ ประจำปี 2565 จากกระทรวงศึกษาธิการ โดยเด็กหญิงพิชากรสอนพิรม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนศรีโกสุมวิทยามิตรภาพที่ 209 รางวัลชนะเลิศ กิจกรรมเผยแพร่ผลงานสื่อ นวัตกรรมพัฒนาความสามารถในการอ่านและการเขียนที่ประสบความสำเร็จ ปี 2565 จากโครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ปี 2565 ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยนายลิขิตกาลีพล ครูโรงเรียนบ้านหัวนาคำโนนสมบัติ และที่โรงเรียนบ้านจานโนนสูง ได้รับการประกาศเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ปีการศึกษา 2563 จากกระทรวงศึกษาธิการ และพวกเรายังมีความมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนภารกิจไปสู่เป้าหมายการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สร้างคุณภาพชีวิตของเด็กไทย ให้เป็นพลเมืองดีของชาติ ภายใต้วิสัยทัศน์ของเราที่ว่า สร้างคุณภาพผู้เรียนให้เป็นคนดี เก่ง มีความสุข สู่สังคมอนาคตที่ยั่งยืน